วันนี้นะคะเราจะพามากินร้าน TORA SUSHI นะคะ อยู่เส้นพระรามห้าราชพฤกษ์นะคะ ที่นี่มีที่จอดรถพอสมควรนะคะทุกคน สามารถจอดได้หลายคันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ มีบาร์นี่ค่ะ และนี่คืออาหารทะเลของสดนะคะ นี่คือปลาสไลด์แร่บางนะคะ อันดับแรกเราต้องคนน้ำจิ้มให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วตามด้วยปลา นี่ค่ะ อืม หวาน น้ำจิ้มเขาจะตัดเปรี้ยว อร่อยค่ะ เนื้อปลานี่หวานนุ่มมากค่ะ นี่คือหอยแครงซาซิมินะคะ เป็นหอยแครงญี่ปุ่นนะคะ ตัวใหญ่มาก รสชาติจะกรุบกรุบหวานหวาน ลองทานดูนะคะเรามาชิมหอยแครงค่ะ หอยแครงญี่ปุ่น ชิ้นใหญ่ไหมคะ อืม กรุบกรุบหวานหวานอย่างที่บอกเลยค่ะ อร่อย กินตัวเดียวไม่พอค่ะ บอกได้เลย และนี่คือเมนูต่อไปของเรานะคะ คือปลาไหลทะเลซาซิมิค่ะ
มันมีความหอมการ การย่างการย่าง ส่วนตัวนะว่าปลาไหลทะเล อร่อยกว่าปลาไหลปลาไหลปลาไหลที่ตัวใหญ่ๆอ่ะอืม อร่อยกว่า ความเลี่ยนน้อยกว่าด้วยค่ะ แต่มันก็คือความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ
อันนี้คือสลัดปลาดิบนะคะ น้ำซุปที่นี่นะคะ เติมฟรีไม่อั้นเลยค่ะ ใครอยากกินสิบถ้วยก็กินได้เลยนะคะ และนี่คือเมนูขนมหวานของเรานะคะ คือฮอกไกโดบูเร่ชีสเค้กนะคะ มีสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ชีสเค้กฮอกไกโดค่ะ มีความหนึบหนึบแน่นๆ ฟินน่าชอบ ของหวานนี่ มาเลย เจ๊สั่งลุย กินได้หมดค่ะ เมนูของหวานต่อไปนะคะ นี่คือไดฟุกุนะคะ signature ของทางร้านเลยค่ะ ลูกใหญ่มาก รสชาติมีความละมุนนะคะ หวาน สตรอเบอรี่ไม่เปรี้ยวเลยค่ะ และนี่คือของฟรีจากทางร้านนะคะ จะบอกว่าของฟรีอร่อยค่ะ อร่อยค่ะ มีแคนตาลูปนะคะ แคนตาลูปญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ น้ำชาเขียวจะบอกว่า ของฟรีอะไรก็ดีไปหมดนะคะ <laughs> และนี่คืออาหารบางส่วนนะคะของร้านโทระนะคะ อยู่ตรงสาขาราชพฤกษ์นะคะ ตรงพระรามห้า ใครว่างก็ลองมาชิมได้นะคะ ร้านนี้จะบอกว่า คุณภาพดีมาก ราคาก็อาจจะแบบว่า เอิ่ม กลางๆ ไม่ถูกมากและไม่แพงเกินไปสักเท่าไหร่ ลองมาชิมดูนะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า อี พี หน้า เราจะพาไปกินอะไรกันค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ